วานนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบสี่นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้บาทหลวง รณกร วรรณะ ประธานกรรมการมูลนิธิชาวคริสตศาสนิกชนดั้งเดิมออร์โธดอกซ์ในประเทศไทย พร้อมด้วยบาทหลวงอาวุโสชั้นสูง โอเล็กซ์ เซราพานิน ผู้แทนบาทหลวงแห่งคริสตจักรนิกายออร์โธดอกซ์ประจำประเทศไทย เฝ้า ถวายพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เทคนิคทองบรอนซ์ ขนาด สามสิบคูณยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร ผลงานของนายอเล็กซานเดอร์ โอชิโป จิตรกรผู้มีชื่อเสียงชาวรัสเซีย พร้อมกรอบ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด